สวัสดีค่ะ เด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกับคุณครูเจตอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยชุมชนของเรากันนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ชุมชนบึงสามพัน มีคำขวัญว่า หลวงพ่อคู่บ้าน บึงสามพันคู่เมือง หรือเรื่องบุญบั้งไฟ ยิ่งใหญ่งานแข่งเรือ งามเหลือทุ่งทานตะวัน ค่ะ สถานที่และอาชีพที่สำคัญในชุมชนนะคะ สถานที่แรกนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสถานที่อะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นบ้านนะคะที่อยู่อาศัยของเด็กๆนะคะ ในบ้านนะคะก็จะมีครอบครัวของเด็กๆนะคะ ครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้างนะ มีคุณพ่อ คุณแม่ มีพี่ มีน้องนะคะ บางบ้านก็จะมีญาติพี่น้องนะคะ เช่น ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะคะ อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆ ดูจากในภาพ ใช่ค่ะ เป็นโรงเรียน โรงเรียนนะคะก็จะมีคุณครูนะคะ ซึ่งทำหน้าที่จัดการเรียนการสอนนะคะ นอกจากคุณครูแล้วมีใครอีกคะ มีพี่ๆ มีนักเรียนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ ในโรงพยาบาลนะคะ มีใครบ้างคะ มีคุณหมอ คุณพยาบาลนะคะ ซึ่งทำหน้าที่รักษาพยาบาลนะคะ ดูแลคนเจ็บคนป่วยนะคะ ในยามที่เราไม่สบายนะคะ เราก็จะไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ สถานที่และบุคคลสำคัญต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะคะ ในสถานีตำรวจนะคะ ก็จะมีคุณตำรวจนะคะ บางสถานีตำรวจก็จะมีสุนัขตำรวจนะคะ ไว้ช่วยจับคนร้ายนะคะ สุนัขตำรวจนี้มีหน้าที่คือดมกลิ่นนะคะ ช่วยตำรวจน่ะจับผู้ร้ายได้ด้วยนะคะ เด็กๆ สถานที่ต่อไปเป็นอะไรคะ อยู่ข้างๆโรงเรียนเราเลย เป็นวัดนะคะ เป็นวัด ในวัดก็จะมีพระ มีเณร มีแม่ชีนะคะ ปฏิบัติธรรมอยู่ในนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ สถานที่ต่อไปเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ หรือที่เราคุ้นหูนะคะ คือ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ในนั้นนะคะก็จะมีพนักงานขายทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เห็นไหมคะ ใส่เสื้อสีเขียวนะคะ ต่อไปค่ะเป็นอะไรคะตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ในนั้นก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะขายของให้เรานะคะสถานที่ต่อไปเป็นไปรษณีย์นะคะซึ่งทำหน้าที่รับส่งพัสดุให้เรานะคะ หมวดอาชีพนะคะที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะอาชีพแรกเลยคือการเกษตรนะคะการเกษตรเนี่ย มีอะไรบ้างคะ ถูกค่ะมีชาวนา ชาวสวนและก็ชาวประมงค่ะ อาชีพและบุคคลสำคัญต่อไปนะคะเป็นอาชีพการช่างค่ะ ช่างที่หนึ่งนะคะคือช่างซ่อมรถ ช่างประปา ช่างทาสี ช่างไม้และก็ช่างไฟค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาชีพทั่วไปนะคะที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ แม่ใครเย็บผ้าบ้างคะใช่ค่ะอาชีพที่หนึ่งคืออาชีพเย็บเสื้อผ้านะคะนักดับเพลิงทหาร ช่างตัดผมค่ะแล้วก็พ่อครัวหรือเชฟนะคะ การปฏิบัติตนนะคะที่เป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนของเรานะคะเราควรทำอะไรบ้างคะ ตอบไปพร้อมกับคุณครูเลยหนึ่ง รักษาความสะอาดนะคะทั้งในบ้านนอกบ้านนะคะต้องดูแลรักษาความสะอาดการดูแลรักษาความสะอาดดูแลง่ายๆเลยคือหนึ่งเราไม่ควรทิ้งขยะไปในที่สาธารณะหรือทิ้งไปทั่วนะคะ สอง ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราจะทำได้นะคะเช่นยกของช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะหรืออาจจะพาคุณปู่คุณย่านะคะเดินข้ามถนนแต่พี่อนุบาลยังไม่ควรทำนะคะเพราะการตัดสินใจยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ สาม มีน้ำใจแบ่งปันนะคะเมื่อเรามีขนมเยอะๆนะคะเราควรมีน้ำใจแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้ทานด้วยนะคะสี่นะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะการรักษาสิ่งแวดล้อมคือไม่ทำลายธรรมชาติไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ การละเล่น ของเด็กไทยนะคะเด็กๆหนึ่ง หมาไล่ห่านนะคะ สอง จ้ำจี้ สาม วิ่งกระสอบ สี่ กระโดดเชือกค่ะ การคัดแยกขยะในชุมชนนะคะ เด็กๆสังเกตไหมว่าขยะในชุมชนของเราหรือในโรงเรียนของเราเนี่ยมีขยะทั้งหมด กี่สีกี่ประเภท ช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ มีสี่ประเภทค่ะเด็กๆอ่าเรามาดูประเภทที่หนึ่งกันนะคะ ขยะประเภทสีฟ้านะคะ คือขยะทั่วไปนะคะ สามารถทิ้ง กระดาษทิ้งกล่องทิ้งแก้วพลาสติกลงไปได้นะคะสองนะคะ ขยะประเภทที่สองคือขยะสีเขียวนะคะ คือขยะ เปียกนะคะ หรือขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ เราสามารถเอา เปลือกกล้วยนะคะ ใบไม้แห้งใบไม้เปียกทิ้งลงไปได้นะคะสามนะคะ ขยะประเภท สีเหลืองนะคะ เป็นขยะรีไซเคิลนะคะ ให้เราทิ้งขวดน้ำนะคะ ทิ้งขวดแก้ว ทิ้งกล่องลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปรีไซเคิลเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะสี่นะคะ ขยะประเภทที่สี่คือขยะสีแดงนะคะ ขยะอันตรายนะคะ เขาจะทิ้งขยะประเภท ถ่าน สารเคมี คอมพิวเตอร์ที่พังแล้วนะคะ เศษแก้วต่างๆนะคะ เด็กๆ